มาครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองเล่น Full Barcelona Class FAC หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยคือคลาสอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ FAC เรียกง่ายๆ แค่นี้แล้วกันคลาสเต็มๆช่างมันนะก็คือหรือว่าเอาแบบย่อกว่านี้อีกก็เป็นปีแฟกก็มาเริ่มที่ line up กันก่อน เรามีแค่ 10 ตัวเท่านั้นนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้นะ เพ <laughs> ราะว่า FP มันไม่พอแล้วนะครับเริ่มที่กองหน้าของเราเฟรันเดอะฉลามขาวตอเรสสำหรับเฟรันตอเรสเนี่ยมี trait ทองเข้ามานะเพิ่มจากเดิมเพราะว่าปกติเฟรันตอเรสก็จะเป็นทรงนี้เลย tech diff weak 4บางปี weak 5เนาะก็จะจริงๆมีแค่ปีเดียวแล้วก็อันนี้ได้ line breaker เพิ่มขึ้นมา ก็สำหรับเฟรันตอเรสเนี่ยที่ผมจับมาเล่นหน้าเป้าเนาะเพราะว่าค่ายิงไกลมันน้อย เราก็เลยต้องเอามันมายืนหน้าเป้า เพราะว่ามันมีสิทธิ์เข้าไปในกรอบเขตโทษเยอะนะครับดังนั้นก็เลยจะไม่ต้องใช้ค่ายิงไกลของมันก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูว่าเป็นยังไง แล้วก็ CAM ของเรานะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ต้องถอยตัวเองลงมา เพราะว่าเฟรันตอเรสมันห่วยแตกเลวานที่มีค่ายิงไกลที่อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้บวกกับ AI เขาแล้วก็ค่ายิงโค้งที่ค่อนข้างสูง ก็ที่สำคัญคือมี cross poacher ซึ่งในตำแหน่งของ CAM ในแผนผมเนาะ CAM เนี่ยมันจะเป็นตัวสอดเข้าไปได้ดี พวกกองหน้าเนี่ยจะเป็นดึงตัวประกบซะมากกว่า ดังนั้นก็เลยจะค่อนข้างเข้ากับที่เลวานของเรา แล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาลามินยามาลกับทางด้านของลาฟินยายามาลไม่มี trait ทองลาฟินยามี trait ทองเนาะแล้วก็ลาฟินยาเนี่ยผมให้ยืนเป็นปีกซ้ายเพราะว่าเขา weak foot 4สามารถตัดปั่นด้วยขวาน่าจะทำได้ดีกว่าน้องยามาลน้องยามาลเนี่ยตัดปั่นได้เต็มข้อนี่เดี๋ยวลองดูแล้วกันยามาลร่างนี้ก็ไม่เคยเล่นไม่รู้ว่าจะดีกว่าเยอะแค่ไหนนะแต่ว่าที่ตัวผมเล่น top สุดก็จะเป็นตัวก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงสำหรับ2คนนี้ลาฟินยานี่อายุเท่าผมเลยนะเฮ้ยผมเป็นพี่ไอลาฟินยาเนี่ยต้องเรียกกูรุ่นพี่นะรู้เปล่า <laughs> ราคาก็ไม่ค่อยแรงนะทีมนี้ แล้วก็คู่กลางครับแฟรงกี้เดยองกับทางด้านของเปรดี้ไม่มี trait ทองนะแต่ว่ามีเท้า5ส่วนเดยองเนี่ย weak foot 3ตลอดไปแต่ว่าได้ cross poacher มาก็อาจจะได้เห็นเขาเข้ามายิงในกรอบมั้งนะครับส่วนค่าจบสกอร์อะไรพวกนี้ก็ยังถืออยู่ในเกณฑ์ที่ยังคาดหวังอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเดยองเนี่ยผมว่าน่าจะไปดูดีอีกทีก็นู้นตอนบวก8เข้านะครับแต่ว่าก็ต้องหวังพึ่ง AI อีกทีนึงแล้วก็ด้วย weak foot เขา3ด้วยก็อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าเปดี้เนี่ยนับวันยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะค่ายิงไกล weak foot นิสัยต่างๆเนี่ยค่อนข้างดูแบบเล่นจริงในเกมได้ดีนะแล้วก็คู่เซนเตอร์ของเราเลือกเป็นเปาคูบาซี่แล้วก็เดอะพักร้อนอาราโคนะก็กลับมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับล่าสุดที่อัดคลิปเนาะก็อาราโคเนี่ยผมว่ามันดูดีตรงที่ว่ามันมี catcher แต่บังเอิญพออาราโคมี catcher เกิดอะไรขึ้นครับเกม nerf catcher ให้เห็นผลน้อยลง
GG Donate
หยุด donate มาก่อนขอบคุณสำหรับการ donate นะเดี๋ยวแป๊บนึงก็โดน nerf ไปเรียบร้อย ก็เดี๋ยวรอมัน buff น่าจะเก่งขึ้นนะอาราโคกับแคชเชอร์ดังนั้นเนี่ยนิสัยของกองหลังที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็จะเป็น fighter กับ wide tackle เนาะส่วนตัวผมชอบ fighter มากที่สุด wide tackle นี่ก็ตอนแรกก็แบบไม่มีใครชอบหลังๆดีสุดนะกลายเป็นว่าดีใช้งานง่ายแล้วก็สำหรับคูบาซี่ผมว่าช้าไปหน่อยนะสมัยนี้ต้องบวก8ถึงจะแบบพอร่วมสมัยแต่ว่ากว่าการ์ดล่างนี้จะมาก็น่าจะเอาไปละ ตอนนี้ดีสุดของคูบาซี่ก็คงจะเป็น TOTS นะครับแต่เดี๋ยวลองเล่นจริงในเกมดูก่อนอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดก็ได้นะครับสูง182ความเร็ว120ต้นๆเท่านั้นตัดภาพไปที่ไอยักษ์นะ สูง188แต่ว่าวิ่งเร็วกว่าคูบาซี่ไปแล้วคิรัตมาตินดินี่นะกับชูสกุนเด้ก็ถือว่าเกือบตกมาตรฐานไปแล้ว นะเพราะว่าวิ่งเนี่ยมัน130ต้นๆมันต้อง140อ่ะผมว่าอย่างน้อยๆนะแบ็กสมัยนี้ต้อง140ถ้าแค่เนี้ยมันต้องไปแบบอวยพร AI ให้แบบส่งมากๆเลยไม่งั้นคิดว่าน่าจะไม่ work นะก็เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะพวกนี้ไม่เคยลองเล่นเลยเคลาดมาตินไม่มี trait อะไรเลยนะครับส่วนชูสกุนเด้เนี่ยมีทั้ง Catcher มีทั้ง Dive into the Tackle ถ้าเกิดอนาคต บวก8มาก็แน่นอน ตรงนี้ครับใส่เป็น Power Header กับ Acrobatic Clearance หรือไม่ก็ใส่เป็น Second Wind ก็ได้นะ แล้วก็ผู้รักษาประตู Claudio Bravo ใครไม่โว Bravo ครับผม นะก็เป็นโกปีไลท์บวก8เท่านั้นนะราคาก็ไม่แพงแต่ว่าจริงๆสมัยนี้เขาก็ต้องใช้แบบบวก13กันเนาะถ้าเกิดแบบใครมีเงินถุงเงินถังหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร นะเอาประมาณนี้ก่อนแล้วก็ส่วนแผนการเล่นเล่นเป็นประมาณนี้นะครับสมดุลทั้งหมดเพราะว่านักเตะเราอ่ะ ผมอ้างอิงจาก stat อะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากขนาดนั้นดังนั้นเนี่ยก็เล่นแค่ แบบนี้แล้วกัน safe safe นิดนึงไม่ได้แบบบู๊มากเกินไป เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปรับชมไฮไลท์การทำประตูนะก็ฝากเพื่อนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากมาดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม let's go อุ้ยเดี๋ยวยอง
เป็นการเล่นที่ดีมากเป็นลูกยิงที่คม
เฮ้ยไอหลามปั่นไกลได้
ทำประตูได้
เดี๋ยวก่อน ถ้ายิงไกลมัน120นะเว้ย สวยดิเลวานดอฟสกี้
เป็นการ
เลวานดอฟสกี้
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากเลวานดอฟสกี้
เรียบร้อย เป็นปีกที่ลากเลื้อยไม่เก่งแต่ว่าหาช่องเข้ามาจบเก่ง
เอดรี เฟตอเรส ได้เฉียบขาด
สวยจัด
ทำประตูได้
เลวานทยานยิง ขอยิงลูกนึงก่อนอย่ายิงอย่าขี้เหนียว บอกแม่งก่อนเดี๋ยวแม่งไม่ให้กูยิง
เฟรงกี้เดยอง
เลวันดอฟสกี้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
เอาไปก่อน 1-0 นี่ไง
ยิง ทำประตูได้
ปุกี้บอกขอมาก็จัดให้ รอแบบราคาแม่งตกก่อน
คุนเด้
เพราะมันเก่งไหมก็คิดว่าอาจจะดีกว่าวันเดอร์บอยแหละ แต่ในเมื่อแม่งเต็มตลาดขนาดนั้นก็
เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
เฟรนกี้เดยอง
ลูกนี้ได้ยิง
เฮ้ย ลูกมั่วน้องก็เอาเหรอ
ได้
เลวันดอฟสกี้
ได้อยู่
โอกาสมาถึงแล้ว
เฮ้ยส่วนทีเดียวได้เลยว่ะ
เยี่ยม
จานมึงเช็ค VAR ด่วน
เฟรนกี้เดยอง
เฮ้ย อย่าเมาแม่งแข็งดีว่ะ
โอ้โหดูทีมเวิร์กของทั้งคู่ เป็นลูก
เลวานทายานยิงเข้าไป
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ตัวแบบคมๆยิงแบบ ช็อตแบบนานๆทีเรามีโอกาสเราต้องแบบยิงให้ได้เว้ย
เกมบุก อย่างยอดเยี่ยม โอ้เขาผ่านไปแล้ว ลาฟินยา
โอ้โหหลุดเป็น
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ยิงเข้าหมดเลยวะเฮ้ย เขาไม่ตั้งใจเขายังดักได้เหี้ยถ้ามึง ช้าขนาดเนี้ย
ที่ยอดเยี่ยม
สวย
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากลูกนี้ได้ยิง
<laughs>
ทำประตูได้
ไอ้เหี้ยแม่งขยับโกไม่มองเลยนี่หว่า ได้หมดนะ
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
ของดีราคาถูก
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
สบายสบาย
เลวานดอฟสกี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดแล้วครับ
เอาไปก่อน 1-0
ทีมเร่งอย่างหนักนะครับเมื่อได้เสียงเชียร์เสียงกระตุ้นจากแฟน
อ่ะ
ช่วงเวลาที่เริ่มหมดไปทุกที
ได้อีกเพย์หนึ่ง
ขึ้นอยู่กับพวกนักเตะแล้วว่า
ได้ไหม
จะตอบสนองได้แค่ไหน ราฟินยา
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โหเหี้ยเกือบไม่ได้
เสมอกันอยู่ในจุดสกอร์ที่เท่ากัน
ครับมา ปึ๊บ
เลวานดอฟสกี้วิ่งทำทางโอกาสมาถึงแล้วทำประตูได้นั่นคือการตีเสมอ
เออ มันต้องอย่างนี้สิวะ ต้องเล่นแบบเร็วๆหน่อย ขออีกสักเพย์หนึ่ง
ได้มองกรอบ เลวานดอฟสกี้
เอ อยิงได้ไงวะ
ปัดออก
ลูกนี้เดี๋ยวต้องไปดูภาพช้า คือยังไงก็ตามผมเห็นไอ้ตัวเมื่อกี้ ใครวะ
ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะ
โกนาเต้ ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้บอล
ก็เป็นลูกบอลที่เปี่ยมด้วยความ
อาจจะจบลงด้วยเกมที่ไม่เสมอก็ได้ถ้ามีผู้ยิงประตูชี้ขาดในช่วงท้ายเกม
สวย มา
ยิงได้เฉียบขาดพวกเขาได้
เลวานทยานยิงครับผม
มันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
ป่านไดจิ้มบอลไม่โดนเนี่ยเกือบแล้ว
ราฟินยา
ยิงได้เฉียบขาด
มึงดูดิไอ้เหี้ยมันไม่ต้องปัด
เวทได้
ราฟินยา
ลูกนี้ได้ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้
โอ้ โหกูถามจริงเดี๋ยว
เซฟได้ดีเป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีมลูกนี้พุ่งราฟินยาเป็นประตูพวกเขา
ไอ้เหี้ย กูขอเถอะ
ครับ
มึงเหนียวเกิน
เปดรี
ชลมุนจัด
ยิงได้เฉียบขาด
เนี่ยนะ ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือแบบ
ประตูได้
ไม่มีปัญหานะมีปัญหาตรงไอ้เหี้ยชไมเคิลตัวเดียวเลย เหี้ยโดนฉกไปเฉย เอ้ยสวยยักษ์
เลวันดอฟสกี้
ไอ้ยักษ์แม่งเก่งจัด
ลูกนี้ได้ยิง
ยามาปั่นเข้ม
ทำประตูได้
อีลาติโก้ทำงาน อุ้ยเกือบ
เฟรนกี้เดยอง
โอ้ยเฮ้ยวิ่งหน้าตั้งอีกแล้วอย่ามาเอากู คือผมไม่ได้ตั้งใจจะจ่ายแค่ให้ตัวนั้นนะ
โยนบอลมา โอ้โหยิง
สวยเดยองคลอสโพเชอร์
ทำประตูได้
ให้มันเหนื่อย
ลงไปมา
ราฟินยา
ลูกนี้ได้ยิงได้เฉียบขาด
โห
ทำประตูได้
ไลน์เบเกอร์ทำงานนะยืนไม่ล้ำหน้าของเฟรันตอเรส
แม้ว่าจะไม่ลงล็อกก็ตาม เปดรี เฟรานโตเรส
เป็นลูกยิงที่คมกริบหยุดดีมาก้
โอ
ทำประตูได้
ธาตุไฟแตกครับ
เลวันดอฟสกี้
ได้โอกาสจากการจ่ายบอล เลวานดอฟสกี้
เรียบร้อย สบายสบาย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมผมณัฐพงศ์ศรียาขอนำชมไปชมการแข่งขันกันที่ซานติอาโกเบร์นาเบ
เนี่ยขนาดแรงโปรผมยังโดนเลย 1-0นะ น่า จะไม่ไหว
เฟรานโตเรส
ต้องให้คนที่เก่งกว่านี้นะ ยากไปหน่อยยากไปหน่อย
เลวันดอฟสกี้
สำหรับผม
เฟรนกี้เดยอง
เล่นโดยไม่เสียประตู
ยิงได้เฉียบขาดพวกเขานำแล้ว
คือเล่นเอาชนะพอได้อยู่ไม่เสียประตูเลยนี่ยากครับ
พวกเขา แล้ว โอ้โหลูกนี้น่าจริงๆครับ
ปล่อย manager ไม่ได้เหรอปล่อย manager ทิ้งไว้ก็ได้ครับ
นิ่ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้า
เสียแค่ค่าไฟไม่เสียตังค์
ข่ายยังไงอย่างนั้นเลย
เล่นได้ดี
เฟรานโตเรส
เฟราน ตอเรส
โดนไปดี
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
สบายสบาย สไลด์ สไลด์อะไรติ๊งต้องเลย
เลวานดอฟยิงได้เฉียบขาด
ไม่รู้เล่นไม่รู้เขาเล่นเหี้ยอะไร
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แม่งสไลด์แต่ต้นเกมอะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแม่งสไลด์แล้ว
ว่า ประตูจะ การขยับผ่านมาไปมานี่ทำให้คู่แข่งตกใจลูกนี้ได้
นี่
จ่ายเข้ามาแล้วก็โอ้โหแฮตทริกครับทำประตูได้
โดนไปเลย
ทีม
แต่เป็นตัวเลือกที่ดีมากน่าสนใจ
เทคนิคแล้วก็วิสัยทัศน์แบบนี้ก็โอ้โห
เล่นง่าย
เป็นการเล่นที่ดี มาก เล่นได้โอกาสแล้ว
เอาไปก่อน 1-0
เลวานดอฟสกี้ทำประตูได้อย่างเฉียบขาด
โหยามาจ่ายไม่ดีเลย
ถึง แล้วครับ
ดานิโอโม
ไอ้เหลี่ยมมันควรจะแบบง่ายกว่านี้นะ
เฟรงกี้เดยอง
เออ
เปดรี เฟรันโตเรส เลวันดอฟสกี้
พาบอลบุกขึ้นหน้า ยิงได้เฉียบขาด
เออโอเค
เขาได้ประตูแล้ว
เฮ้ยกว่าจะได้ประตู
มันทำให้พวกเขานำในนาทีสุดท้าย
จะโดน kick off อีกป่ะเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ full Barcelona ปี FAC เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆตัวมันก็ดีนะมี potential ที่แบบว่าถ้ามันเป็นบวก8มันเก่งกว่านี้แน่นอนอะไรแบบนี้นะขอเริ่มที่แนวหลังก่อนแล้วกัน ตัวที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วกันก็จะมี2คนจริงๆก็หลายคนแหละเคราดมาตินก่อนแล้วกันที่รู้สึกเซอร์ไพรส์สุดเพราะดูแล้วไม่น่าจะเก่ง ที่สุดแล้วเคราดมาตินผมว่าในเกมนะดูตัวใหญ่กว่าตัวเลขที่บอก186มันดูตัวใหญ่กว่ามาดินี่ซึ่งมาดินี่เนี่ย186เท่ากัน นะครับดูตัวใหญ่กว่าแล้วก็เกมรับดู AI ฉลาดไม่ไม่ได้แบบเป็นตัวแบบถ้าเกิดเทียบนะ ไม่ได้ดูเป็นตัวแบบเลกูล่าที่แบบพอมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันดูเก่งมันดูแบบไว้ใจได้นะเกมรับในฐานะแบ็คดูดีเลยทีเดียวแต่ว่าผมไม่ได้เอามาเกมรุกนะถ้าเกิดใครเป็นสายเกมรุกเนี่ยอาจจะต้อง test เองอีกทีนึงแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคเก่งมาก นะไว้ใจได้ไว้ใจได้อนาคตเนี่ยผมว่า ผมจะเอาน้องบวก8แน่นอนถ้าเกิด การ์ดมันมาถึงแล้วนะดูแบบโอเคอะรูปร่างดีเกมรับดีอนาคตก็อาจจะมีแบบการ์ดที่เอาไปเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยนะถือว่าโอเคไว้ใจได้มากๆแล้วก็อีกคนที่รู้สึกเซอร์ไพรส์ เปาคูบาซี่ เหมือนมาตินเลยคือดูตัวใหญ่กว่าตัวเลขที่โชว์182มันดูตัวแบบใหญ่ๆนิดนึงอ่ะแล้วก็ AI ค่อนข้างดีจะติดนิดนึงก็คือในเรื่องของ sprint น้องไม่ค่อยเก่งแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องเบียด พอมัน sprint ไม่เร็วแล้วมันโดนคู่แข่งกระชากเนี่ยกระชากแล้วแบบเสียเหลี่ยมพอวิ่งตามแบบมันเอาบอลคืนมาค่อนข้างยากเพราะว่ามันชิงเหลี่ยมไม่ค่อยชนะคู่แข่งสักเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเป็นบวก8ก็อาจจะดูดีขึ้นก็ได้ผมคิดว่าถ้าตัว TS แพทนี้มันเก่งประมาณนี้นะก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วก็อาราโคนี่ก็ไฮฟ์อยู่เพราะว่าวันนี้ไม่เลยและเกมรับดูแข็งแกร่งแล้วก็แน่นมาก ผมรู้สึกชอบอาราโคที่สุดนะ อาจจะแบบเอ้ยก่อนหน้านี้มันก็มีหลายปีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ผมรู้สึกว่ามันดูไว้ใจได้มากๆนะแต่ว่าวันนี้ก็เจออาราโคปีอื่นๆเหมือนกันเหมือนเขาปรับ AI อาราโคมาให้แต่ว่าไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่านะเพราะว่าตัวอื่นก็ดูแข็งแกร่งเหมือนกันปีนี้ก็เช่นกันนะครับผมชอบมากๆเลย เนาะแล้วก็ต่อมาชูสกุนเด้เฉยๆแล้วกันนะไม่ได้ไม่เก่งแต่ว่ามันเก่งประมาณนี้แหละนะครับถามว่าเป็นยังไงก็คือเติมเกมรุกได้ออกบอลจากแนวลึกได้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าปีนี้ผันตัวมาเป็นแบ็คเต็มตัวค่าส่งบอลเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมค่าส่งไกล133นะครับก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะแล้วก็มีพลังการยิงที่ boost ขึ้นมานิดหน่อยนะเอาไว้แบบเพิ่มน้ำหนักการยิงเนาะแล้วก็เรื่องของการแบบควบคุมบอลพาบอลไปเนี่ยมันดีขึ้นส่วน catcher ก็อย่างที่เห็นกันคือมันโดน nerf จริงนะวันนี้ก็รู้สึกเหมือนแบบติดอยู่แป๊บเดียวอะ รู้สึกได้นิดเดียวจริงๆในเรื่องว่าแบบนักเตะมันมี catcher รู้สึกได้แบบแป๊บเดียวช่วงเวลาสั้นๆมากๆนะครับแล้วก็หมดไปแต่ว่าก็โอเคนะแต่ว่าผมว่าแนวรับวันนี้ดูแบบไม่รั่วนะ ดูแบบแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ต้องอย่าลืมนะว่าราคาพวกมันอะไม่แพงนะครับเนี่ยดู2คนนี้เนี่ยคูบาซี่เกราดมาตินเนี่ยคือเอาจริงๆนะราคาถูกมากนะครับ เนี่ยอาจจะมีอาราโคกับกุนเด้ที่ดูแพงหน่อยด้วย stat ด้วย trait ทอง นะแล้วก็คู่กลางเปดี้กับเดยองเปดี้วันนี้ผมรู้สึกเฉยๆแล้วกันถ้าเทียบกับตัว TOTS บวก5เท่ากันอะไรเงี้ยดูตัวนั้นมันจะดู Impact ต่อเกมมากกว่าเรื่องการ passing เรื่องการยิงไกลปีนี้ก็ถือว่าโอเคเกมรับเล่นได้นะครับออกบอลได้แต่ว่าไม่ได้ดีเท่าตัว TS เนาะโดยรวมก็ถือว่าโอเคส่วนแฟรงกี้เดยองร่างนี้ก็บอกตามตรงรอเล่นบวก8ดูดีมาก AI เล่นเกมรับให้ค่อนข้าง auto ทั้งที่ไม่มี Dive to Tackle แล้วก็ครองบอลพาบอลอะไรเงี้ยได้ดีแล้วก็ Weak Foot 3 ของเขาในเรื่องของการ passing เนี่ยไม่ได้มีปัญหาว่าแบบมึงจ่ายแป๊กอีกแล้วถือว่าโอเคทำหน้าที่ได้ดีดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นบวก8ผมคิดว่าก็น่าสนใจนะสำหรับแฟรงกี้เดยองเพราะว่าค่าจบสกอร์พลังการยิงยิงไกลพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ค่ายิงโค้งสามารถฝึกเป็นสีทองได้ด้วย ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะในอนาคตอันไกลแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าคู่นี้โอเคเล่นจริงได้เพราะว่าเจอทีมมูลค่าที่สูงกว่าค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวผู้เล่นเป็นรองสักเท่าไหร่นะเก่งมากสองคนนี้ แต่ผมจะชอบเดยองมากกว่านะดูแบบเกมรับมันปัดกวาดได้ดีกว่าคือเปดี้เนี่ยจริงๆผมว่า ถ้ามันยิงดีกว่านี้หรือว่าจ่ายโหดกว่านี้เนี่ยมันจะแจ่มมากบางทีมันแบบเสียบอลง่ายไปนิดนึงด้วยบางจังหวะแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาของเรา ลาฟินยากับรามินยาเมา ก็สำหรับราฟินยาก่อนแล้วกันผมรู้สึกว่า weak foot 4ของเขาอะมันดูแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูแบบยิงเข้ายากอะถ้าเป็น weak foot ตัดปั่นอะไรเงี้ยไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าเป็นเต็มข้อเท้าซ้าย low drive เท้าซ้ายเปิดบอลเท้าซ้ายดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของความซิ่งผมรู้สึกว่าลาฟินยานี่ซิ่งมากค่อนข้างชอบในจุดนี้เลยทีเดียว นะแล้วก็การเอาตัวรอดอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ดีเท่ายาเมานะเพราะว่าลามินยาเมาเนี่ยเอาจริงเล่นจริงอะไม่รู้สึกว่าเร็วกว่าลาฟินยานะทั้งที่ตัวเลขอะมันอาจจะดูเร็วกว่าแต่เล่นจริงไม่รู้สึกเร็วกว่าแต่ว่าที่ชอบเลยคือแม่งแข็ง แข็งแบบ เบียดคู่แข่งเบียดบางทีไม่รู้สึกว่าโดนเบียดอะไรเงี้ยมันทำให้เล่นต่อค่อนข้างง่ายส่วนเรื่องของการปั่นก็พอใช้ได้ ไม่ได้แบบปั่นเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ว่าปั่นดีหวังผลได้แล้วก็ในเรื่องของ weak foot เป็นยังไง weak foot ของน้องยาเมาเป็นลักษณะที่ แรงแต่คุมทิศทางไม่ค่อยได้ ก็คือ low drive เท้าขวาเนี่ย มันจะแรงลาฟินยาเป็นเหมือนกันเลยเป็นแบบมีปัญหา weak foot ประเภทเดียวกันก็คือ น้ำหนัก เหมือนเท้าข้างที่ถนัดแต่ว่าทิศทางไม่เหมือนนะครับมันจะมี2แบบสำหรับ weak foot เนาะ weak foot ประเภทแรกก็คือเนี่ยยิงแรงแต่คุมทิศทางไม่ได้อีกประเภทหนึ่งก็คือน้ำหนักไม่แรงแต่คุมทิศทางได้ มันจะมี2แบบซึ่ง2คนนี้เป็นแบบแรก นะก็โดยรวมแล้วผมชอบยามามากกว่าในพื้นที่แคบๆแล้วกันเพราะว่ามันเบียดได้นะครับส่วนลาฟินยาเนี่ยในเกมเปิดๆเนาะจังหวะแทงไปให้แม่งวิ่งแล้ว first touch ต่อเนี่ยดูทำได้ค่อนข้างดีแต่ว่าติดนิดนึง weak foot 4ของเขามันดูเก๊ๆไปหน่อย เท่านั้นเองแล้วก็เฟรันตอเรสกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็เฟรันตอเรสเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดแต่ถามว่าดีมากไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีมากหนึ่งเลยคือมันไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่ถ้าสำหรับผมนะมันยังไม่ได้คล่องมากแล้วก็มันยังแบบเบียดได้อะไรเงี้ยไม่ค่อยดีแต่ว่าเป็นกองหน้าที่เลี้ยงลายได้ดีถือว่าเป็นตัวที่มี line breaker เลี้ยงลายเก่งหลายๆครั้งเลยที่คู่แข่งกดเช็คล้ำหน้ามาแล้วโดนเฟรันตอเรสเนี่ยเล่นงานตรงที่ว่าเฟรันตอเรสบอกกูไม่ล้ำจ้า อันเนี้ยคือเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นก็ดูเล่นยากนิดนึงถ้าในอนาคต บวก8อาจจะดูดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องของค่ายิงไกลไม่ได้เยอะ ถ้าเกิดพูดตามตรงวันนี้ที่เล่นเนาะดู127ดูแบบยังไม่ฟังก์ชันเท่าไหร่ในสมัยนี้แต่ว่าเฮ้ยมันยิงได้ถ้าเป็นปั่นเท้าขวาอะไรเงี้ยก็พอได้ลุ้นอยู่ส่วนเลวานก็ คล้ายๆเดิมนะเท่าที่ผมเล่นแต่ว่าพอมันเป็นในตำแหน่ง CAM อ่ะถือว่า second wind ได้ใช้ประโยชน์เพราะว่าในแผนเนี้ย CAM เราได้ลงมาเชื่อมเกมรับได้ลงมาช่วยอะไรเงี้ยทำให้เลวานอ่ะวิ่งไล่บอลแล้วก็แบบจังหวะเติมได้ดีแล้วก็ cross poacher เห็นผลทำงานส่วนเรื่องของการยิงไกลก็ผมว่ามันยังไม่ได้แบบเวอร์สักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวอื่นๆแต่ว่าก็ถือว่าหวังพึ่งได้แล้วกันแต่ถ้าเกิดเทียบกับคำว่าเป็นเลวานส่วนตัวผมมองว่า ใช้โอกาสยิงไกลเปลืองไปนิดนึงอาจจะเป็นที่ผมด้วยนะอันนี้ก็ให้ 50-50 แล้วกันผิดร่วมกัน นะครับส่วนเรื่องของการยิงเรื่องอะไรเงี้ยดีมากแล้วก็ที่แปลกเลยคือเลวานร่างนี้เป็นเลวานที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมึงจ่ายบอลดีจังวะหลายครั้งมาก รู้สึกจ่ายบอลดีแบบ เหมือนเล่นแฮร์รี่เคนเลยอะไรเงี้ย ความรู้สึกประมาณนั้นคือแบบมึงใช่กองหน้าแน่เหรอวะออกบอลแต่ละทีคือแบบบอลยาวของเลวานนี่ดีมากๆถือว่าเก่งทั้งคู่เลยแต่ว่า เฟรันตอเรสนี่ต้องเล่นหน้าอย่างเดียวนะ เพราะว่าเล่นตำแหน่งอื่นแบบอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเรื่อง movement ล้วนๆเลยกองหน้ามันไม่ต้องอะไรมากพลิกยิงหรือว่าแบบแตะ first touch วิ่งไปยิงเนาะ แล้วก็ผู้รักษาประตูคาร์ดิโอบาโวผมว่าเหนียวถ้าเกิดใครหาซื้อได้แฟนบาร์ซ่าอยากได้โกลพีตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ไม่แย่เลยโอเคมากๆนะครับแต่ว่าต้องเป็นปี23นะ ปี20ปีอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหนียวไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น23 Live เนี่ยก็เหนียวแน่นอนก็ถ้าให้คะแนนความชอบทีมนี้นะผมให้ไปเลย9เต็ม10ผมว่าชอบมันถือว่าเป็นบาร์ซ่าที่ถูกมาก แล้วมันเล่นจริงได้ ถ้าให้ดูราคาจริงๆเนี่ยทีมนี้ถูกมากนะ3ล้านหักไปอีก3ล้านทีมนี้20ล้านล้าน ถูกมาก แล้วมันเล่นได้มันเล่นได้จริงๆนะครับมันเล่นได้จริงๆอาจจะมีความจุกจิกนิดหน่อยตรงที่ว่าเดยองกับเปดี้อาจจะยิงยากหน่อยยามาลลาฟินยา weak foot มีปัญหาแต่ว่าโดยรวมแล้วมัน smooth AI นักเตะมันค่อนข้างดีก็ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นทีมที่น่าทำนะครับถ้าให้ tier list เหรอก็ผมว่าชูซุนเด้นี่ในตำแหน่งแบ็กก็เอาไป S ละกันอาราโคนี่ผมให้ 2S เลยดูดีมากนะครับมี potential สุดๆคูบาซี่ผมให้ A บวกมา เครามาตินแบ็กสายรับ เอ้ยไม่ใช่แบ็กเชิงเกมรับผมให้ S นะครับเดยองผมให้ A บวกเปดี้ผมให้ A บวกแล้วกัน นะครับเพราะว่ามันยังไม่ครบเครื่องเนาะกลางมันต้องทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าถือว่าดีแล้วดีมากๆแล้วเลวานนี่ผมให้ SS ฟรันตอเลสนี่ผมให้ประมาณ A บวกลาฟินยานี่ผมให้ S ยามาลนี่ก็ให้ S คือมันดีทุกอย่างแล้วแหละแต่ว่ามันติดเรื่องการเข้าทำนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นเอง นะก็ประมาณนี้บาโวอีกคน S บวกไม่ถึง SS แล้วกันก็ SS น่าจะมีอยู่แค่อาราโคกับ เลวานที่เหลืออาจจะแบบขาดนิดขาดหน่อยในความเป็น meta เนาะ ก็ฝากเป็นประมาณนี้ก็เถอะใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
拜拜。